นี่คือความพยายาม ความพยายามที่จะเข้ามาอยู่ใกล้เวทีที่สุด นี่เป็นภาพความรักชาติ ของคนมาเล พยายามที่จะปีนดูเวทีหลัก
คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปชมงานบรรยากาศวันชาติของมาเลเซีย ประจำปี 2025
Digunakan dalam sebarang penugasan Long Range Patrol.
ทหารราบ
ซึ่งปีนี้ทางมาเลเซียได้จัดขึ้นที่Putra Jaya จะบอกว่าคนเยอะมากๆ พวกเราหาที่จอดกันเกือบชั่วโมง
นี่รถเยอะมาก โอ้โหจอดกันบนนี้เลย นี่ จอดเลยครับผม โอ้โหสุดยอด
จากนั้นก็ต้องเดินเข้างานอีกประมาณ 20 นาที
นี่ถึงแล้ว แต่กว่าจะหาที่จอดรถได้ โอ้โห วนกันอยู่นาน ครั้งแรกครับผมกับงานวันชาติมาเลเซีย ในรอบ 7 ปี อยู่นี่มา 7 ปีไม่เคยมา ปีนี้ ได้มา มีโอกาสได้มา แต่ว่า โอ้โห ใครจะมา คือแบบบางคนมาตั้งแต่ก่อนซูโบ บางคนมาตั้งแต่เมื่อคืน มาหาที่จอดรถนี่แหละ คือปัญหาใหญ่มากๆสำหรับงาน คือ อยากให้ดู โอ้โห เต็มไปหมด วนกันอยู่นานกว่าจะได้เจอ ที่จอด นี่ นู่น โอ้โห มุมนี้ดู เต็มทั้งสองข้าง เต็มไปหมดเลยที่จอด นี่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเดินกันยาว แค่ไหนกว่าจะไปถึงงาน เดี๋ยวไปรอเจอกันที่งานแล้วกัน ตอนนี้กำลังเดินไปที่งาน ต้องเดินนานหน่อย เพราะว่าจอดรถ ไกลจากงานหน่อย หากัน ยากมากๆ นี่วันนี้มากับทีมงาน 4 คน ครั้งแรกในรอบ 7 ปี ในรอบ 7 ปีไม่เคยมาเลย ครั้งแรกจริงๆ
คนมาเลเขาจะพาครอบครัว ลูกๆมาชมงานกันตั้งแต่เช้า ก็คือคนที่ไม่ได้กลับบ้าน เพราะเขาหยุดยาวก็จะมารวมตัวกันตรงนี้หมดเลย
ใกล้ถึงแล้ว เข้ามาในงานแล้ว โอ้โห คนเยอะมาก ครั้งแรกกับงานวันชาติ หรือที่เป็นที่รู้จักกันว่า Merdeka Day นี่เข้ามาแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่า เขามีทำอะไรบ้างในวันนี้ มาแบบงงๆ มาถ่ายบรรยากาศให้ดู งานวันชาติมาเลเซียเขาคึกคักกันขนาดไหน นี่ ทางเข้างานอยู่ตรงนี้ คนก็จะเริ่มเยอะขึ้น ปีนี้เขามาจัดกันที่ Putra Jaya เขาก็จะมีจัดสลับกันไป บางครั้งก็ไปจัดกันที่ดาตารันเมอร์เดกาแต่วันนี้มาจัดกันที่ Putra Jaya นี่ คนเยอะมาก นี่
ใช่ครับ
ก็จะมีพ่อค้ามาขาย ธงบ้าง น้ำบ้าง นี่อันนี้ก็จะมา เป็นขายธงทีมงานของเราจะซื้อธง นี่ นี่ทีมงานเราเอาแล้ว
2 kilo lagi bang, 2 kilo lagi bang, ni atas bang, 2 kilo lagi bang.
นี่ ทีมงานเอาแล้ว
รอยสัก
แปะธงไว้ที่แก้มเลย
อันนี้ติด 30 วัน
3 bulan
Sampai mati bang.
<laughs>
Tak sure lah, tapi lama juga I atas. Bendera mana? 1, 3, 2, 5.
นี่เอาแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ แสดงความเป็นมาเลที่ชัดเจนมาก สุดยอดครับผม
Bang, ni atas bang, 2 kilo bang. Ha, kipas bang,
เดี๋ยวถอดเสร็จปุ๊บหน้าเป็นสิวนะ นี่
Kipas bang, kipas bang.
เอาแล้วข้างหนึ่ง
นี่ เอ้ยเอาเสือเสียข้างใน
2 kilo lagi bang, ni atas bang.
นี่อีกข้าง นี่ ของแท้มาเลแท้ ชัดเจน
Dah naik atas tu 2 kilo kat dia dah macam ulat tai.
อันนี้คืออะไรตรงนี้ สวยงามมาก อาคารตรงนี้คืออะไรเอ่ย สวยงาม นี่เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆหน่อย สวยงามครับ มันคืออะไรตรงนี้
ไปกันครับ ไปชมงานวันชาติมาเลเซียกับผม ไปดูกันว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง และมันจะอลังการขนาดไหน
นี่มากันทุกคน ตั้งแต่เด็กแดง เล็กน้อย พากันมา กันทั้งครอบครัว นี่คือความรักชาติของคนมาเลเซีย ซึ่งจะมีจัดกันทุกๆปี และแน่นอนว่าปีนี้ก็จัดที่Putra Jaya นี่สุดยอดมาก ทุกๆปีเราจะเห็นธงตามริมทาง ตามบนรถ หน้ารถ ตามตึกต่างๆ มีธงแขวนเป็นเต็มไปหมด เพื่อระลึกถึงวันชาติ วันที่มาเลเซียได้รับเอกราช โอ้โห ยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่มากสำหรับผมกับครั้งแรก กับงานในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่คนมาเลที่เป็นเชื้อสายมาลายูที่มาร่วมงานในงานนี้ สังเกตว่าจะมีทุกชนชาติ ไม่ว่าจะเป็นจีน ไม่ว่าจะเป็นคนอินเดีย ทุกคนก็มาร่วมงานนี้ นี่เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว เข้ามาอยู่ในงานแล้ว
วันเอกราชมาเลเซีย หรือ Hari Merdeka จะตรงกับวันที่ 31 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันชาติที่ระลึกถึงการประกาศเอกราชของสหพันธรัฐมาลายา จากการปกครองของจักรวรรดิอังกฤษ ในปี 1957 ต่อมาประเทศได้เปลี่ยนชื่อเป็นมาเลเซียในปี 1963 เมื่อรวมกับรัฐซาบะห์ สาราวัก และสิงคโปร์ แต่หลังจากนั้นในปี 2508 สิงคโปร์ก็ได้แยกตัวออกจากมาเลเซีย มาเลเซียถูกปกครองโดยอังกฤษตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 ผ่านบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษ และต่อมาตกเป็นอาณานิคมตรงในปี 1824 หลังสนธิสัญญาอังกฤษกับดัตช์ ต่อมาสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นก็มายึดครองคาบสมุทรมาลายู ในปี 1941 ถึง 1945 ทำให้เกิดขบวนการชาตินิยมต่อต้านญี่ปุ่นและอังกฤษ ภายใต้องค์กรสหภาพมาลายา มาลายายูเนียน 1946 หลังจากนั้น อังกฤษก็พยายามร่วมรัฐมาลายูภายใต้การปกครองส่วนกลาง แต่ก็ถูกต่อต้านอย่างรุนแรงจากชาวมาลายู เพราะลดอำนาจสุลต่าน และให้สัญชาติแก่ผู้อพยพ อย่างคนจีนและอินเดียง่ายเกินไป ต่อมาในปี 1948 อังกฤษก็ปรับโครงสร้างใหม่ คืนสถานะสุลต่าน และจำกัดสัญชาติ ส่งผลให้เกิดภาวะฉุกเฉิน Malayan Emergency ในปี 1948 ถึง 1960 โดยพรรคคอมมิวนิสต์มาลายา ซึ่งส่วนใหญ่พวกเขาเหล่านั้นเป็นชาวจีน หลังจากนั้นก็เกิดขบวนการเรียกร้องเอกราช โดยมีการตั้งพรรคต่างๆ รวมตัวกัน จนในที่สุดอังกฤษก็ยอมให้เอกราช หากสามารถแก้ปัญหาคอมมิวนิสต์ และสร้างรัฐธรรมนูญที่สมดุลระหว่างเชื้อชาติ ในวันที่ 31 สิงหาคม 2500 ณ สนามกีฬาเมอร์เดกอ สเตเดียมเมอร์เดกอ กัวลาลัมเปอร์ เวลา 9:30 นาที ธงสหภาพยูเนียนแจ็คก็ถูกลดลง และธงชาติมาเลเซีย ที่เราเรียกว่ายาโลเกมิลัง ก็ถูกชักขึ้นครั้งแรก โดยมีตวนกูอับดุลเราะห์มานประกาศคำว่า Merdeka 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 ถึง 7 ครั้ง ท่ามกลางฝูงชนกว่า 20,000 กว่าคน หลังจากนั้นในวันที่ 31 สิงหาคมของทุกๆปี ก็จะมีการเฉลิมฉลองวันชาติ ที่เรียกว่า Hari Kemerdekaan ทุกๆปี วันเอกราชไม่ใช่แค่การหลุดพ้นจากอังกฤษ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างชาติพหุวัฒนธรรม ที่ท้าทายด้วยความขัดแย้งทางเชื้อชาติ เศรษฐกิจ และการเมือง ซึ่งยังคงเป็นรากฐานของมาเลเซียในปัจจุบัน
ตอนนี้เขากำลังยิงปืนใหญ่กันอยู่ นี่ กี่นัดแล้วไม่รู้ ซึ่งทุกคนก็ ยืนคง ยืนขึ้น เคารพธงชาติ และร้องเพลงชาติด้วยกัน ตอนนี้คือกำลังพยายามที่จะ เข้าไปในเวทีหลัก เพราะคนเยอะมาก เราไม่สามารถที่จะเข้าใกล้ได้ นี่กำลังพยายามเข้าไปให้ใกล้ที่สุด เท่าที่จะทำได้ เขากำลัง กล่าวคำปฏิญาณอยู่ โน่สุดยอดมาก คน นี่เป็นภาพความรักชาติ ของคนมาเล พยายามที่จะปีนดูเวทีหลัก ซึ่งสำหรับพวกเราตอนนี้ ก็ได้แต่ดูก้นของเขา ไม่สามารถปีนขึ้นไปได้ เพราะคนเยอะมากๆ ได้ดูแค่ ใต้เวที <laughs> นี่ กันต่อ
ถ่ายบรรยากาศนะถ่ายบรรยากาศ
เราจะไม่ลดความพยายาม จะพยายามเข้าพระราชาให้ใกล้ที่สุด <laughs> ไม่รู้จะได้หรือเปล่า โอ้โหตอนนี้เราอยู่กันในฝูงชน มันแน่น มันเต็มไปหมด พยายามลัดเลาะ เข้าใกล้พระราชาให้ ได้ใกล้ที่สุด ยังจะพยายามต่อไป เพื่อที่จะเข้าไปใกล้เวที ให้ใกล้ที่สุด นี่ ก็จะมีเป็นรถทหาร อยู่แถวนี้ นี่ทหารบกตันตราดารัต นี่ตันตราดารัตก็คือทหารบก เดินกันต่อไป ไม่รู้จะไป สามารถ เข้ากันได้ตรงไหน ก็เดินไปเรื่อยๆ เพื่อจะมีช่องทาง เอาจริงๆ ถ้าใครจะมางานนี้ ก็คือต้องมาแบบ ก่อนตี 5นู่นแหละ บางคนเขามานอนกันตั้งแต่เมื่อคืน เพื่อที่จะได้เข้าไป ให้ใกล้เวทีที่สุด นี่ เดินลักเลาะกันมาตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะได้เข้ากันตรงไหน จะให้ดูตึก ใน Putra Jaya หน่อย จริงๆ Putra Jaya มันจะเป็นศูนย์ราชการ ที่เขาแยกมาจากตัวเมืองกัวลาลัมเปอร์ นี่ แถวนี้ก็จะเป็นตึกของศูนย์ราชการต่างๆ ที่เขา สร้างมาตั้งแต่สมัย นายก มหาเด เคยมีข่าวลือว่าเขาจะ สร้างเมืองหลวงใหม่ตรงนี้ แต่ไม่รู้ยังไง เมืองหลวงก็ยังอยู่ที่เดิมผมไม่รู้ เคยได้ยินแว่วๆว่าเขาจะย้ายมาตรงนี้ เขาก็เลย มาสร้างศูนย์ราชการกันตรงนี้หมดเลย ที่ Putra Jaya นี่ส่วนใหญ่ตึกแถวนี้ก็จะเป็นศูนย์ราชการหมดเลย นี่เหมือนจะได้ผลว่ะ อุตส่าห์เดินมาข้ามฝั่งมา มันจะได้เข้าใกล้ ใกล้งานแล้วแหละ โน่เห็นขบวนรถอยู่ โน่เห็นขบวนรถอยู่ด้านหน้า เห็นขบวนพาเหรดอยู่ด้านหน้า เหมือนจะได้ผล นี่ เห็นแล้ว เห็นขบวนพาเหรดแล้วในที่สุด โอ้ ยังเข้าไปได้อีกยังเข้าไปได้อีก น่าจะใกล้สุดได้เท่านี้แล้วแหละ นี่คือความพยายาม ความพยายามที่จะเข้ามาอยู่ใกล้เวทีที่สุด นี่ Lakar kaki banyak tak?
นี่ในที่สุด เราก็สามารถที่จะปีนขึ้นมาดูใกล้ๆได้ นี่ มีอยู่หน้าเวที แต่เป็นหน้าเวทีที่ ทรมานมาก เราต้องปีนมาด้านหลัง
T. Jaden. Kenderaan ketiga membawa pisau K59.
Syazwan TUDM.
Trailer kedua, Recompression Chamber. Satunya unit K9 dalam Angkatan Tentera.
และนี่ก็คือทั้งหมดของบรรยากาศงานวันชาติมาเลเซีย ประจำปี 2025 ที่ผมพอจะถ่ายได้ให้ทุกคนได้ดู หวังว่าทุกคนคงจะชอบ อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ